Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup da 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 dup da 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 na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay.
สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับกับนาชาติฟิชชิ่งครับสมชาติฟิชชิ่งไทยแลนด์นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาตินะครับวันนี้เข้าสู่ที่ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วนะครับผมกับคันดินใหม่นะครับผมวันนี้มากับนานานะครับน้าโดมนะครับผมโอ้กับน้าอะไรนะครับผม
น้ำมองครับผม
อ๋อน้ามองครับผมโอ้วันนี้มาตั้งแต่ตีห้านะครับผม ไก่เพิ่งจะร้องนะครับผมก็โผล่หน้ามาแล้วครับผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับ อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดครับหลิวครับหน้าดินครับกับตกตุ้งติ้งนะครับผมวันนี้มีเหยื่อสดมานิดหน่อยนะครับมาลองลุ้นกันดูนะครับผมวันนี้จุดเป้าหมายหลักๆก็คือตกปลาตะเพียนนะครับผมวันนี้มีออเดอร์น่าจะแปดสิบกว่าโลนะครับผมภายในสามวันนี้นะครับผมเดี๋ยววันที่ห้าเจอกันที่แพจอยคันไหลนะครับผมนะท่านไหนสนใจนะครับผมคอยติดตามรับชมแล้วขึ้นแพร่วมกันได้นะครับผมเดี๋ยวไปลงเบ็ดแล้วติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับนานา เอฟ ซี ทุกๆท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องสมชาติฟิชชิ่งไทยแลนด์นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาตินะครับผมวันนี้เข้าสู่ที่ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับกับตุ้งติ้งนะครับผมกับเหลียวครับมาพร้อมกับนานาโหนงนะครับผมเออกับน้าโดมนะครับผมวันนี้มาตกหน้าดินตุ้งติ้งและเหลียวนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับแถวคันดินใหม่นะครับ แถวท่าเรือจอดของจอยคันไหลนะครับมาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้สักกี่ตัวนะครับผมจะหาบหรือจะแห้วเดี๋ยวคอยติดตามรับชมครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับผมชาฟิชชิ่งไทยแลนด์นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดครับผมเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ก็ย้ายหมายแล้วนะครับผมจากคันดินใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็ย้ายมาที่หมายนั่งร้านจวดเฮฮานะครับผม กับทางทีมงานและนานานะครับผม น้าโหน่งกับน้าโดมนะครับผมตามมานะครับผมเพิ่งลงไปหมายแรกนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ คงจะไม่ใช่วันเสาร์แห่งชาตินะครับผม เดี๋ยวมาคอยติดตามรับชมนะครับใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดครับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวคอยติดตามรับชมว่าจะแห้วหรือจะหาบครับ วันนี้มากับเหยื่อของนาวุฒนะครับผมวันนี้ หัวมะขวิดนะครับผมดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับคอยติดตามรับชมครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาย้ายหมายอีกแล้วนะครับผมหมายหนึ่งหมายสองไม่ได้ผลครับผมโอ้ วันนี้พานาดงนาดงมาแห้วนะครับผมวันนี้ได้ปลาตัวเดียวครับผมหมายนี้ สำหรับผมเงียบเลยครับผมเบ็ดเจ็ดแปดคันพร้อมหลิวครับผมโอ้ มาทางนี้ก็พอได้ตัวอยู่นะครับแต่ห่างครับ ห่างมากจนแทบจะหลับครับผมวันนี้ เดี๋ยวเราย้ายหมายไปข้างวัดไผ่สนดีกว่าครับไปตกหลิวกับ ตุ้งติ้งดีกว่าครับผมเผื่อได้ตัวครับผม คอยติดตามรับชมครับวันนี้ว่าจะแห้วหรือเปล่านะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ย้ายหมายนี่มาที่ประปาปลวกแดงระยองแล้วครับผม มากับ ปลาป่าครับผม โอ้ นิลใหญ่เลยครับผมตัวนี้ครับโอ้มาถึงก็กินเลยครับผม ไซส์สวยๆครับผม โอ้โหเรียบร้อยไปครับผม ตัวที่สองมาแล้วครับผม
อ่า โอ้ยรอดจมน้ำไว้
นี่ลงหน้าดินไปครับผม ทั้งหมดแปดคันครับผม ตรงนี้อีกประมาณสิบกว่าคันครับผม มาดูปลาครับผม โอ้โห ไซส์สวยๆครับผม สุดยอดครับเริ่มมาแล้วครับผมเริ่มกินแล้วครับผม คอยติดตามตัวต่อไปครับผมโอ้มาแล้วครับโอ้โหปลานิลด้วยครับ ไม่ธรรมดานะครับ ยิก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 นะครับ
ไหนอ่ะ
ฮะ
โอ้ย
อ้าวปลาหลุดโอ้โห
ตกเล่นซื้อนี่ตกว่าบาท
เสียดาย
นั่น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  เรียนตาบอยู่เราเนี่ย
ให้มันก่อนนะ
อะไรมันอยู่เราเนี่ย
มันโอ้มันอมมันนี่มันลาก
หนามันง่ายง่ายง่ายมันนอนอยู่มันอยู่แล้ว มันปีนี้อย่างนั้นเลย จัดเกียร์ไว้
โอ้มาแล้วครับผมตัวต่อไปครับโอ้โหนานมากครับผม ปลานิลครับผมโอ้ไวหน่อยครับเดี๋ยวมันจะหลุดครับ
เอา ไปยังไง
นานๆจะเอาสักทีครับผม
นั่นแหละดึงขึ้นมาเลยส่งแล้ว เกาะยังไงมันไม่ได้เกาะ
ปึ๊บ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 อื
มาแล้ว
อ แบบนี้ก็ไม่เหลือสิครับโอ้ชัวร์ตัวปลานะครับ อือ ทั้งปากทั้งท้องครับผม
พันพี่พันขั้นพี่พันขั้นพี่
โอ้ตัวสวยตัวสวยตัวสวยโชว์ปลาหน่อยไปอะไรทำไมไกล
เอ๊ะเขากล้องก่อน
ไปโชว์ปลาออกกล้องหน่อย
มากล้องนี่มากล้องนี่
โอ้
โอ้ตัวสวยๆครับผมมาแล้วครับ
ถือถือถือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ไป
ไปได้แล้ว
ไปโอ้มาอีกแล้วครับผมวันนี้โอ้โหหมานมากเลยครับเบ็ดคันนี้ครับผม มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ได้แต่ถ่ายคนอื่นครับผมวันนี้ Oh no! ตักไหมตักไหม ใหญ่พอไหม เออตะเพียน
เห็นไหมสี่โมงมันมาแล้ว
โอ้สุดยอดเลยครับผม อืมตัวสวยๆครับผม
ของแท้
ปลาใหญ่ครับโอ้โหดูเบ็ดนะครับคันเล็กนิดเดียวครับผม ว้าว หมานมากครับผม ไซส์ใหญ่ด้วยน่าจะหลายโลครับตัวนี้ครับ กำลังเล่นอยู่ครับผมเบ็ดคันเล็กครับผม ค่อยๆหมุนมาครับผม เจอของใหญ่มาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยกตัวนี้หัวที่หรอ
ขึ้นอยู่มันบ่ขึ้นเนาะ
เลื่อม โอ้โห ตัวนี้ครับสุดยอดแล้วครับ
ครับ
อืม
ถูกไหม
โอ้พอดีนะครับย่างเต็มตะแกรงครับผม <laughs> โอ้โหสุดยอดมากครับผมตัวนี้ โอ้เต็มปากครับ
เล็กใจใหญ่นะเนี่ย
อือ
ตัวนี้กิโลเนี่ยสองโลกว่า
น่าจะหลายโลครับผมตัวนี้สุดยอดแล้วครับ
โดนข้ามมังไหวเดี๋ยวไป
อืม
ตายแล้วขาตายข้างนอก
มาแล้วครับผมช่วงเช้าครับผม อยู่นั่นหรือเปล่าครับอยู่ลึกด้วยครับผม โอ้มีเปล่า
มาเหรอมา ปิดตาอย่างเดียว
เก็บพันอันนี้ล่ะ โอ้โหตัวสวยนะครับ
ก็ใส่
อ๋อ อือ โอ้สายโบ้ด้วยครับผมตัวนี้ ก่อนกลับบ้านครับผม
เอาผมมีจริงๆ บ่ บ่ได้เราบ่เรื่องสอบเลย
ตักเลยเอาผ้าจับเลย
หัว
ไม่หลุดหรอกติดปาก
ใส่
ตัวสวยมากครับผมก่อนกลับบ้านครับผม
สิบาทมือน่ะเอ็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาจนได้ครับผมช่วงเย็นครับ
อุ้ยเอาไม่เอาเนี่ยนะ นี่เอาผมเลยบอ
มาได้อยู่เนี่ย
สวยครับผมตัวสวยครับถอยหลังถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
ผมปรับลังอยู่
โอ้ โอเค ติดตามไว้ สุดยอดครับผมโอ้โหเรามาทั้งวันไม่ได้ตัวครับผม อันนี้แค่ไม้เดียวครับผม
อุ้ยมันสิตก
โอ้
โอ้ใส่เดียวกันเลยว่ะ
เดี๋ยวว่าพี่แม่
โอ้ไซส์เดียวกันเลยครับผมตัวนี้ครับ
อ๋อพี่แล้ว มาพี่
โอ้สุดยอดครับผมสุดยอด
คนเห็น
เปิดตามาหน่อยครับเปิดตามาหน่อยครับ
แม่ง น้อยเดียว
มันสิหลุดมันสิหลุด
เกือบหลุดครับผมครับ
บ่
โอ้
ผมวันนี้ก็ ถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วครับผมใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วครับผมโอ้ปลากดทีเดียวไม่ได้ตัวนะครับผมหลังจากนั้นก็ค่อนข้างเงียบนานเลยครับผมวันนี้ไม่ค่อยได้ตัวเลยครับผมวันนี้ เดี๋ยวฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมช่องผมชาฟิชชิ่งไทยแลนด์ตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุยนิปปอนกันครับผมหาปลามาทำปลาร้าครับผมเดี๋ยววันที่ห้าขึ้นแพนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ